สุขภาพที่ดีสำหรับคุณแม่นะคะก็คือความแข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกายค่ะเพราะคุณแม่ ถือคติว่าใจ เป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะถ้าใจเราสู้หรือว่า ใจเรามีความเข้มแข็งร่างกายเราก็จะเข้มแข็งตามค่ะสำคัญมากค่ะจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะการตรวจสุขภาพจะทำให้เรารู้เร็วรู้ไวแล้วก็สามารถจัดการกับตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวของเราได้ด้วยในกรณีที่อาจจะเกิดโรคร้ายหรือว่าเกิดอะไรเนี่ยเราจะรู้ได้ก่อน รู้ก่อนชนะก็คือเราสามารถที่จะได้ทำการรักษาก่อนเนาะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะหายได้ คือล่าสุดเลยก็ปีที่แล้วที่มาตรวจกับอาจารย์สรันรัตน์นะคะแล้วเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เลยกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็บอกได้เลยว่าสุขภาพ ก่อนเป็นมะเร็งเนี่ย ยังแข็งแรงน้อยกว่าหลังเป็นมะเร็งนะคะเพราะว่าหลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยเรากลับมาดูแลสุขภาพอย่างดีแล้วก็คนรอบข้างก็ก็เห็นเราเนี่ยก็เลยกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองกันใหญ่เลยค่ะ ถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น นะคะงดของทอดแน่นอนซึ่งเป็นของโปรดซึ่ง ในชีวิตประจำวันนะคะในสิ่งที่เราชอบอะ เราจะทำใจยากมากในการที่จะละเว้นมันเนาะแต่หลังจากที่เราเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยเราถึงจะแบบ เออ มันก็ทำได้เนาะจริงๆแล้วถ้าเราจะงดอะไรเงี้ยก็ถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะบอกตัวเองว่าก็ละเลิกของที่ไม่มีประโยชน์เถอะอย่างเงี้ยก็กลับมารับประทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ โอ้อันนี้ยกตัวอย่างคุณแม่ของพี่เลยแล้วกันนะคะ <laughs> ความที่ว่าเอ่อเขาเป็นเป็น รุ่นเบบี้บูมเนาะเขาก็จะไม่ค่อยไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะตรวจร่างกายหรือว่าแบบเวลาไม่สบายก็จะชอบรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็อยากจะบอก ท่านท่านนะคะว่าถ้าเป็นอะไร นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เหมือนมันเป็นทรายอย่างหนึ่งมันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าเออร่างกายเราเริ่มจะ ผิดปกติละก็อยากจะให้มาหาคุณหมอแล้วก็หมั่นตรวจร่างกายอะค่ะเพื่อที่เจอไวเราชนะนะคะเหมือนเดิมที่กล่าวเอาไว้นะคะรักษาเร็วแล้วก็จะ ดีต่อสุขภาพของเราและก็คนรอบข้างด้วยค่ะคนที่ดูแลด้วยค่ะ ส่วนที่ห่วงใยเป็นพิเศษตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องคอเลสเตอรอลเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการกินของเราแล้วก็ของทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นแม่สิ่งที่เราสามารถดูแลลูกได้ก็คือต้องให้เขาแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราก็คือเป็น role model ของเขาอะค่ะก็คือจะต้องรับประทานในสิ่งที่ดีๆให้เขาได้เห็นแล้วก็ทำตามในอนาคตตอนนี้ก็จะเริ่มให้ลูกตรวจร่างกายนะคะแล้วก็ต้องตรวจเพื่อที่จะรู้แต่เนิ่นๆนะคะว่าเรามีปัญหาด้านใดบ้างเราจะได้ทำการรักษาก่อนที่จะมันจะลุกลามไปเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้หญิง เราก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถทำได้อย่างเช่นฉีด ตัววัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเอยหรือว่าที่เขาฮิตที่จะฉีดกันตอนวัยห้าสิบก็คือ โรคอะไรนะงูสวัดเนาะ อันนี้ค่ะก็ก็มีความสำคัญแล้วก็ตอนนี้เขาก็กำลังรณรงค์ให้ฉีดกันอยู่นะคะมีหลาย ๆ ตัวเลยที่ผู้หญิงเราเนี่ยจะต้อง คอยดูแลแล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองค่ะยังไงสุขภาพตัวเองมีความสำคัญเดี๋ยวนี้หนึ่งปีครั้งเนี่ยแทบจะไม่พอแล้วนะคะ ควรจะหกเดือนครั้งด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างของพี่เลยคือ ทุกหกเดือนทุกหนึ่งปีเนี่ยหาไม่เจอนะคะแต่ถ้าตรวจทุกหกเดือนนี่อาจจะหาเจอเพราะว่ามัน develop หลังจากที่ตรวจครั้งสุดท้ายเนี่ยแค่ สี่ห้า เดือนเองค่ะถึงจะมาเจอ ว่าว่าเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะก็เลยมีความสำคัญมากในการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะถ้ามาได้ปีละสองครั้งจะดีมาก